เดี๋ยวคลิปนี้ถ่าย เกียร์ให้ลูกค้าดูคันขาวแคมรี่คันขาวที่มาเมื่อวานนี้นะ ที่ไม่เลิกเพราะว่าติดประกอบเกียร์คันไททันพิเศษ นี่ก็ถ่ายดูซิว่า เจอปัญหาสาอะไรไปบ้าง คันนี้อาการเกียร์วืด ไปขึ้นเขามา โอ้ เห็นน้ำเกียร์เห็นน้ำเกียร์ไหม เนี่ย เหม็นไหมเลย ไม่ไหม เกียร์ล้างเกียร์ ดูกองดูกอง นี่ นะ ลิ้นขาดเห็นไหมเนี่ย น่าจะมีการเปลี่ยนกองมาก่อนหน้านี้ เปลี่ยนกองมาแล้วใส่ไม่เข้าเห็นไหมเนี่ย ใส่กองไม่เข้ามันขาด ไม่เกี่ยวกับการเนี่ย ไปเฉย โอ้ย แล้วอยู่ไขควงได้ไหม เดี๋ยวเอาตัว เดี๋ยวกด stop ก่อน
ไปโอนนะโอนนะ
มองขาปั๊บเลย รถถอดยากปั๊บเลย
ว่าไป ว่าไป
เน่ง เน่ง อย่างนี้มันเดินต่อนะ
เวลามันเปิดอะ
รถหลายตัวเทวะ
แล้วรถนั้นมันบอกว่า อะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ทำเสียแล้วรอรับทะเบียน รอเล่น
รอเล่นอย่างเดียว ไม่คือบอกว่าอะไร ฟังไม่รู้เรื่องเลย
รอเล่นเล่นมันก็ส่งไอ้ รอเล่น
แค่รอเล่นอย่างเดียวมันส่งให้
มันไม่โทรบอกอ่ะ ไอ้ทางสายย่อยไม่โทรไม่ให้สำนักงานใหญ่ สำนักงานใหญ่โทรไปแล้วไอ้หน่วยบ้านโทรไป
ไม่เอาไปเก็บเลย วันนี้ก็ไปเดินตัด
ก็ไปถ่ายมันได้ด้วย
เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บเดี๋ยวถ่ายไปให้พ่อเก็บด้วย เอาบัตรประชาชน เอาบัตรประชาชน
ว่าไปแล้ว
แล้วก็เอาไปเรียนบ้าน สำเนาไม่มีนะ
เราไปบ้าน
เดี๋ยวมึงถ้าช่วงไหนถอดน็อตอ่ะมึงต้องไปก่อนนะเดี๋ยวเวลาหมด
เออ
นานๆคือมันโหลดยากมันโหลดช้า ไลฟ์สดก็ไม่ได้กลัวไฟดับกูมันตก ไฟดับมาแล้วก็เน็ตหลุดอีกพอดี
พร้อมเลยไหม
อยู่ที่ต๊อปไม่ให้ต๊อปคือว่าต๊อปหยุดต๊อปไม่ให้ต๊อปติดนะ
เออ
เดี๋ยวก็ถอดต่อต่อเนื่องไปเลย
ก็ดูตัวนั้นกดตัวแดงก็อยู่
กดตัวนี้หยุดแต่ตัวแดงปิด
อ่ะนะต่อยังดูยัง
ใช่ไหม
ฮะ
ดูนะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้รุ่นนี้
ได้8 นาทีแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น
โอเค
ไปถึงขั้นตอนสำคัญอ่ะ
ว่ามันได้กี่นาที
20 นาที
เออไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร20 ทีได้แต่มันโหลดช้า
เออ โอเค
ถ้าดูให้ดูอย่างงี้ดิ ถ่ายดูอย่างงี้ดูชุดพัดดิ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวขั้นตอนอย่างนี้
ลองกดตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนหมดเนี่ย
แต่ตรงสูงขึ้นใกล้โพดไม่เห็นแล้วมันก็ดูตัวนี้ก็เห็นแล้วมันจะตรงไม่ตรงอ่ะผมก็ดึงภาพไปหน่อยดิเนี่ยมันก็จะเห็นง่ายๆดิ
ให้ดูก่อนอันดับแรก
ชัดเจนอย่างนี้สิ อย่างนี้สิ ไม่ใช่จังกล้องไม่กล้องมันหมด
ไอ้อ้วงตัวนั้นคนไหนวะ
ตัวดำอะ
ไอ้ของเกี่ยวน้อยกว่า
ไม่อยู่
เอาโต๊ะกันเอากัน ยากกว่ากูจริง นี่ ไหม้ไหม นี่
อืม
เห็นชัดเจนไหมเนี่ย
ไม่
ไหม้เหลือเลยแหละ
อืม
นี่คือไหม้ พัดไหม้ ทีนี้
ไม่หมด
ขอเขาดู เราทำอะไรเราโปร่งใส มีถอย เดี๋ยวต้องก่อนเอาพี่ก่อน
อาเกียรตินะรู้ดีเพราะอาเกียรติเคยทำกับผม ตามองไม่โอ้ไม่ค่อยเห็นจริงๆว่าอายุ ต้องเพ่งนานหน่อยจะเห็นนะ ของอะ
อายุน้อยอายุมากแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวออกจะออกอ่ะขายของเลยกู นี่เป็นไงวะ ไอ้เกียร์ที่เคยเราผ่านมาแล้วว่ะ เนี่ยมีรอยกาดำด้วย เย็น โอ้นี่ก็ไม่ เข้าดีต้องรอพักนึงอ่ะเนี่ยนี่เนี่ยปัญหาเข้าดีแล้วรอนาน นี่คัดดีชุดนี้ นี่นี่ นี่ นี่โอ้ ใบเบิร์ดเลย
ไม่เบิดพี่ลุงอยู่ครบ
ทำงานก็แข่งกับเวลาเพราะว่าที่หมดเวลามันจะถ่ายไม่ได้มันจะโหลดลงไม่ได้มันนานเกิน
หมดกี่นาที
ตอนนี้มันถ่ายมาแค่10 นาทีก็โหอืดจนเน็ตไม่ดี
อันนี้15แล้ว
ถ่ายได้ถึง20นี่คนนึง ไม่มีครับ ไม่มี นี่ เปลี่ยนหมดทุกแผ่นไม่ต้องกลัว แต่ตอนประกอบเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้รื้อให้ดูก่อนว่ายังมาเสียหายแน่เสียไม่เสียคือเปลี่ยนอันนี้นี่ อีกชุดนึง เนี่ยที่ถามบ่อยๆไอ้ติ่งนี้อยู่ไหนติ่งนี้อยู่ไหนนะอยู่นี่นะอยู่ตรงนี้เด้อจำไว้นี่เนี่ยที่ถามบ่อยๆอ่ะอันนี้อยู่ไหนอันนี้อยู่ไหนนี่แหละ ถามไม่บอก
โอ้ยโยนทิ้งไปเลยเยอะ
โอ้บอกหมดเลยไม่หัวแล้ววิชา ใจดี
กายก็ส่งในเบ้าไว้พวกนี้
ทำดีรถด่าเลย
เออ
ด่ามากไม่บอกนะ มันร้องหาไม่ได้นะ
มันผักคัดอันใหม่กิ๊กเลย
ใหม่ๆแล้วก็ยืมชุดนั่นแหละ
ส่งแม่แป๊บนึงนะตลาดนะ
รู้เหมือนกันเออ
โทรมาส่งแม่
อะไรเนาะ
ส่งแม่แป๊บนึงเขาโทรมาตลาดนะ
ใค
แม่
รถาม
บอกเฉยๆ
ไม่มีใครอยากรู้
เดี๋ยวจะหาว่าหนีงานไง
โอ้ยเหงื่อแตกเลยเฮ้ยเหงื่อแตกเลยกู
เดี๋ยวจะว่าลูกน้องหนีงาน
โอ้พัดลม
ส่งแม่แป๊บนึงก่อน
เหงื่อแตกเลย
ต้องบอกกัน
นู่นพัดลมนู่นตั้งไว้เฉยๆไม่เปิด ให้ลุงยุทธเปิดง่ายกว่านะ
เฮ้ยกาย มึงใช้ลุงยุทธเหรอกาย
ไม่ได้ใส่กายจะให้ลุงยุทธเปิดตัวนี้ลุงยุทธเดินไปยกตัวนู้น
กายมึงกล้าป่ะ กายใช้ลุงยุทธ อันนี้ต้องตอกแล้วอัดอันนี้ต้องอัดออก
โอเคจบนะปิดคลิป
เดี๋ยวตอกให้ดูอัดด้านหลังนี่ เจอเลยป่ะ
ยกมีมากบอก
ฮะ
มีมากบอก
มีมาหมดแหละมาผมไม่บอกใครหรอกดูใครถูกมันดิ
เดี๋ยวพ่อรู้เดี๋ยวพ่อไปแอบซ่อม
แค่นี้ออกไม่ได้สูตรไม่มีชุดเยอะแต่ต้องอัดออก ต้องอัดตัวนี่ออกอันเนี้ยตัวใช้ได้อัดออก อัดต้องมีวิธีการอัดนะอัดไม่ดีไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรแค่เสื้อแตก
แต่ก็จบเลยนะนี่แหวนรองใช่ไหม มีสูตรที่ชุดนึงอ่ะ เดี๋ยวอัดนี่คลายออกเนี่ย กดแล้วดีดออก
มันก็ไปอัดทีเดียวแล้วก็ได้มือแหก
ไม่ใช่อันนี้ไม่ต้องอัดนี่แค่งัดออก เอาใกล้ที่ทางไหม ถ่ายพอเลยพอเดี๋ยวเวลาจะลงที่เนี่ย